ตลอดปี
ครับ ตลอดปี
ฝนมาน้ำมานี่ก็ต้อง
คือหน้าฝนเรามีที่สูงเราก็ปลูกได้เนาะ
ครับ
ท่าน อ๋อ มันชอบ ไว้ง่ายมันชอบน้ำ แต่ไม่ชอบแฉะ
ไม่ชอบแฉะ
ครับ
แต่ชอบน้ำไอ้ชุ่มๆ
ครับ ของผมเห็นไหมตาย
อันนี้คือหยังนี่
พันธุ์หยกขาว
ยืดเบิ่งหน่วยใหญ่ลุงหลอดยีเบิ่งหน่วยใหญ่ด้วย
ครับ
อันหน่วย คันหน่วยใหญ่คือเขาจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะ
ครับ ไว้ทำพันธุ์
โอ้
มันจะลูกเรียวลูกใหญ่
ส่งทั่วประเทศไทย ตอนนี้คือว่าเมล็ดพันธุ์บ่ค่อยมี
ครับ ครับ
ก็คือต้องหาเมล็ดพันธุ์มาใส่
ก็กำลังมีอยู่
เอา ก็ได้ยินว่ามันอธิบาย มันมีปัญหาที่มันเป็นอันนั้นเกิดจากหยังที่มันมีหนามมีหยังนี่
มันอาจจะผสมเกสรจากแมลงนะครับ
อ๋อ เราต้องดูแลดีๆ
ครับ เลยดูแลหา ไว้ไงเราจะเก็บสายพันธุ์ใหม่
ครับ ต้องดูแลดีๆ เนาะ
ดูแลดีๆ คือว่าตัวไหนมีหนามเราก็ไม่เอา
ครับ เราก็ต้อง
แยกออกทิ้งเลย
แต่สุดยอดเลย หน่วยใหญ่ๆ ชี้ให้เบิ่งนะ
นี่ครับ
โอ้ พุ้นหน่วยใหญ่คักเลยครับ สุดยอดครับ ไปชมกันครับ หยกขาวจะเป็นจังซี่
ครับ
เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ มันจะ
ลูกเรียว
หยดโยด
หยดโยด ลูกเรียว
รสชาติมันเป็นไง
หวานกรอบ
นี่ สุดยอดครับ เบิ่ง
เนื้อเยอะ พันธุ์เนื้อ
เออ เยี่ยมยอดเลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้าน ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชม บ่ได้มาโดนมะเขือ ลองมาเบิ่งครับ หยกขาวสุดยอด หน่วยงามๆ เนาะ เป็นไผมาแต่ไสลุงหลอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงหลอดเหมือนเดิมครับ
เยี่ยม ลุงหลอดบ้านไหนนี่
บ้านดงสีชมพูครับ
ดงสีชมพู ตำบล
ตำบลวาริช อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครครับ
สุดยอด ปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือ
แต่ตอนนี้เมล็ดพันธุ์เรียบหมดแล้วบ่ปีนี้
ก็มีอยู่ครับ
มีอยู่บ้างนิดหน่อย
มีอยู่นิดหน่อย เพราะว่ากำลังทำนี่ไง ก็เก็บผลผลิตพวกนี้แหละ ไว้ทำพันธุ์
สวนด้านบนนั้นปลูกโดนไปแล้ว นานหรือยัง
สวนนั้นประมาณเดือนครึ่งแล้ว
เดือนครึ่งแล้ว แต่ส่วนนี้
กำลังเป็นหมาก
ตัวนี้คือจะเอาไว้เป็นทำพันธุ์
ครับ
เพื่อส่งลูกค้า
ครับ
เออ ถ้าปลูกแล้วมันเป็นลูกอย่างนี้นี่นานหรือยังนี่
ตัวนี้เป็นนานแล้วนะ
เป็นนานแล้วบ่
ครับ
มึงหน่วยมันพี่น้อง
เพราะว่าเริ่มเก็บมาตั้งแต่โน่นแล้ว ลูกมันนะ
อ๋อ เราก็เก็บ
มันแก่แล้วก็เก็บ แก่ก็เก็บออก
เอาพูดถึงการดูแลรักษาลุงหลอด เรื่องมะเขือพันธุ์หยกขาวเฮานี่บอกให้ฟัง
ก็ส่วนมากมันก็ไม่มีโรคเยอะนะ พันธุ์นี้นะ
ครับ
ก็รักษาคือ มันก็มีหน้าแล้งนี่หน้าแล้งเนาะมันจะมีโรคเพลี้ยไฟไรแดง แล้วก็เพลี้ยจักจั่นแค่นั้นแหละ
ครับ ที่ดูแล
ที่ดูแล
ถ้ามันเจอเราต้อง
ถ้ามันเจอเราก็มียาอยู่
อย่าถามลุงหลอดได้
ยา เพราะว่าส่วนมากลูกค้าสั่งในมะเขือกับผมใช่ไหมเขาจะสั่งยาด้วยแนะนำตัวยาด้วย
ครับ
ไม่ซื้อในก็มาแนะนำได้ ซื้อส่งประจำเลยยานะ
ต้นสวยมากเลย
แต่ผมใช้นี่รู้สึกว่าดีนะ
ครับครับลุงหลอดมาทางนี้ดูนี่ใช้ดีใช่ไหม
ครับ ยาสามชนิดนี้ใช้ดีตลอด
เป็นไงต้นนี้ สวยไหม
ก็ผ่าน
มาตรฐานไหมนี่
ผ่านอยู่นี่
อันนี้คือลำรูปทรงลำต้นอะไรนี่ผ่านหมดเลย
ครับ
เนี่ยนี่คือหยกขาว มันจะมีรสชาติกรอบเพิ่นแซมผักกาดโอ้
ลูกใหญ่
เนี่ย
ขนาดนี้ยังไม่แก่ได้นี่
ครับ อันนี้ยังเด็ดไม่ได้ เพราะว่าต้องเอาไปทำพันธุ์
ไว้ทำพันธุ์เก็บไม่ได้
พูดถึงทำพันธุ์ลุงหลอดขายส่งทั่วประเทศขายยังไงวิธีการ
ขายขีดละ550พร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางครับ
เก็บเงินปลายทาง มีแสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการส่งแล้ว มาหลายปีแล้วเนาะ
มาหลายปีแล้ว ขายมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วก็คือเป็นปัญหาเรื่องการจัดส่งนี่คือไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
สุดยอดครับพวกนี้คือเอาไว้ทำพันธุ์
ทำพันธุ์หมดครับนี่
จะพอไหมล่ะนี่ลุงหลอดถ้าประมาณนี้นะเราก็ต้องเอาผลผลิตทางนู้นมาทำพันธุ์เหมือนกัน สะสมไปเนาะลุงหลอด
คือเก็บตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้ปลูกก่อน
ถ้ามันเป็นจังสิลุงหลอดออกดอกกว่า
ครับ
การออกดอกของมันมันออกตามแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตามข้อมันนี่
ข้อมันจะไล่ขึ้นไป
ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ไว้ง่าย
ครับ
ป่งยอดออกมามันก็เป็นเลยดอก
นี่ป่งยอดออกมาแตกยอด
แตกยอดออกมาก็เป็นเลย
ผลผลิตถ้าเกิดว่าเราตั้งแต่เราปลูกเริ่มต้นนี่การปลูกพอปลูกเอาเมล็ดมันหว่านไว้แล้วเอามาปักลงดินนี่
หว่านประมาณ25ถึง1เดือน25วันถึง1เดือน
25วันถึง1เดือนก็คือให้มันเป็นต้นเล็ก
ๆครับ
แล้วก็เอามาลงแปลง
ลงแปลง
ระยะห่างการปลูกของ
ระยะห่างก็ผมประมาณก็80เซน
นั่น
80เซน80หรือเม็ดก็ได้ถ้าดินสวยแล้วแต่สภาพดิน
ดินที่เขาชอบอะมะเขือนี่
ดินชอบคือดินล้วนปนทราย
ดิน
ดินล้วนปนทรายดินล้วนปนทราย
ดีมากเลยใช่ไหมเป็น
แต่ใส่ปุ๋ยใส่
ครับ
ใส่ปุ๋ยเนาะส่วนมากผมจะพวกใช้มูลไก่ขี้วัวขี้ควายได้นี่
ครับครับที่เอามาผสมผสานกันครับปุ๋ยเลยปุ๋ยเคมีที่
ปุ๋ยเคมีที่ใช้ก็สูตร15
สูตร15อย่างเดียว
ครับกาอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ได้หมด
เอา15เสมออย่างเดียว
ครับ
การใส่ล่ะใส่ยังไง
ก็ใส่เลยตั้งแต่
อายุมันประมาณเท่าไหร่
เราปลูกถ้ามันติดประมาณ15วันใช่ไหม
ครับ
เราก็เริ่มใส่เลย ไม่ต้องรองพื้นนะ ถ้ารองพื้นโอกาสตายเยอะ เพราะว่ารากมันยังไม่งอก
เราอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งใส่รองพื้น ไม่ใช่เราเพาะเมล็ด ถ้าเพาะเมล็ดนี่รองพื้นได้
อ๋อ เป็นต้นสวยมากเลยเนาะ เขียวสิ แสดงว่าถืกปุ๋ยด้วยเนี่ยเนาะลุงหลอดใช่ไหม
ครับ ถูกปุ๋ย ถูกยา
ถูกยา
ถูกปุ๋ยถูกยานี่
เป็นสมมติว่ามันเกิดโรคสองโรคที่ลุงหลอดว่านี่ มันจะเหตุมันจะเป็นยังไง
มันจะใบกรอบเข้าเลย
มันจะกรอบ
ครับ เข้า ใบจะกรอบใบแห้งเลย
ถ้ามันเจอแล้วเราก็
เจอแล้วก็รีบ
พ่นเลย
แต่พยายามอย่า
หายไหม
หาย แต่ลำบากหน่อยคือได้ฉีดบ่อย ถ้ามันเกิดแล้วนะ
ถ้าเกิดแล้วต้องฉีดบ่อย
แต่พยายามคือเรารักษาตั้งแต่ตอนแรก ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดใช่ไหม เกิดขึ้นมาเราก็รักษาตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ หมายถึงดูแลรักษาตอนที่เป็นเริ่มต้นเลยที่ตอนที่เราปลูกเอาเมล็ดพันธุ์มันมา
ครับ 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 คือมันงอกขึ้นมาเราก็เริ่มฉีดมาเลย มันจะรักษาง่าย ส่วนมากมันจะไม่เกิดนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันเป็นแล้วมันจะอาจจะแก้ยากนิดนึง
ครับ การดูแลรักษาก็ไม่ยากถ้าพูดถึงชำนาญแล้ว
ครับ
ลุงหลอดนี่ส่งเม็ดมะเขือนี่พันธุ์หยกขาวนี่เป็นสายพันธุ์ของตัวเองที่ผลิต
ครับ ผลิตเอง
สร้างขึ้นมาเองโดย
ครับ ผสมพันธุ์เอง
รับประกันเลยว่านี่คือของตัวเอง
ผสมพันธุ์เอง
ทั่วประเทศไทยแล้วไปตอนนี้นี่
ทั่วประเทศไทย
เป็นไงกระแสตอบรับจากการ
ก็ดีอยู่ครับ
ได้ผลผลิตเอา
ได้ผลผลิตได้
ประมาณเท่าไหร่ ตั้งแต่ส่งมาเนี่ยหลายกิโลแล้ววะ
หลายแล้วครับ เยอะ
<laughs> ทั่วไทยแล้ว
ทั่วไทยแล้ว
ต่างประเทศไปไหม
ต่างประเทศก็ประเทศลาว
มีแล้ว
มีแล้ว
แต่ตอนนี้ก็คือถ้าอยากสนใจก็ทักมา
ครับ
เดี๋ยวจะเอาออเดอร์ให้
ครับ
ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งใช้ได้เยอะไหม
ขีดหนึ่งได้ประมาณ 1 ไร่
1 ไร่ประมาณกี่ต้น
มันก็แล้วแต่เราปลูกเนาะ ส่วนมากผมจะปลูกอยู่ประมาณ ถ้าปลูกถี่นี่มันปลูกระยะถี่มันจะได้อยู่ประมาณ 800 ต้น
800 กว่าต้น ถ้า 800 กว่าต้นนี่รายได้ถ้าช่วงนี้ราคา
โอ้ เป็นแสนเป็นแสนแล้วแต่ราคา
<laughs> ราคาตอนนี้นี่
ดี
40 ถึง 50 บาทต่อกิโล
20 บาทนี่เราก็อยู่ได้แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ถ้า 20 บาทนี่
20 บาทเรา
ถ้าเกิดมา 40 นี่สบาย
โอ้ย สบาย เกษตรกร คือเท่าตัวเลย
โอ้ ยิ้มเลย ได้แสนแน่นอนที
ได้แน่นอน จากไร่ละ 50,000 จะเป็นแสน
เพราะว่าจาก 20 บาท
จาก 20 บาท
ปกติลุงหลอดเคยขายก็คือประมาณ 20 25 ประมาณนี้ 30
ครับ 30 ไม่เกิน 30
อันนี้มันมา 40 แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ส่วนมากจะได้ขายประมาณ 20 25 30 อยู่นี่แหละ แต่รายได้ขนาดนี้เราก็อยู่ได้แล้ว
มันขึ้นอยู่กับอะไรลุงหลอดที่เป็นราคาการตลาดที่
มะเขือมันไม่มี
งาน
เพราะว่าอะไร ปลูกซ้ำดินเก่าไม่ได้
ครับ
ปัญหาตายนี่ ต้นนี้นี่
ก็คือเป็นอาการแบบเหี่ยวไปเลย
ครับ เหี่ยวเฉา นี่ปีที่ 2 แล้วนี่
เกิดจากอะไรเหี่ยวเฉา เกิดจากพื้นที่เดิม
พื้นที่เดิม ดิน ไว้ง่ายดินเรา ถ้าปลูกซ้ำของเก่านี่อยู่ไม่ได้
ครับ ก็คือเราต้องมีวิธีการ
คือหาที่ปลูกใหม่ พักไว้สัก 2 ปี
2 ปี
2 ปี
หมุนมา
หมุนมาปลูกอย่างอื่นทดแทนซะก่อน แล้วค่อยมาปลูก ถ้าปลูก สมมติปลูกได้อยู่ประมาณ 2 ปีนี่
ครับ
แต่ตายน้อย ถ้าปีหน้าถ้ามาปลูกอีก ตายเกือบหมดได้นี่
ตายหมดเลยบ่
ผมทดลองแล้ว แต่แก้ไม่ได้ ปูนขาวใส่ก็ใส่แล้ว
ก็ไม่ได้
ยาฆ่าเชื้อราก็ได้ใส่ ไม่อยู่
ไม่อยู่
เพราะว่ามันจะเป็น มันคล้ายๆ ว่ามันเบื่อ
ครับ ครับ
ปลูกซ้ำซากมันเบื่อ เป็นโรค
เราก็ต้องเปลี่ยนพื้นที่
เปลี่ยนพื้นที่
พื้นที่ในที่นี้ก็คือเปลี่ยนพื้นที่ไปแปลงอื่น
ครับ
อันนั้นก็งามแท้เนาะลุงหลอดเนาะ
นี่ไงพันธุ์หยกขาว
หยกขาวของแท้มันจะเป็นแบบนี้ครับ
นี่ไง
มันจะลูกเรียว เห็นบ่เออ
ครับ
เพิ่นน่ะมันงามอีหลีมะเขือเพิ่นนะครับ
ลูกเรียว น้ำหนักดี
ครับ น้ำหนักดี
เพราะว่าอะไร ขั้วนมันใหญ่
ขั้วนใหญ่
ขั้วนใหญ่
รสชาติมันกรอบ
รสชาติกรอบหวาน นี่ขนาดลูกเล็กๆ นี่
ลูกนี้นะ
สวยนี่ ลูกเล็กนี่
บางเจ้ามันจะเป็นออกเป็นซุยๆ บ่กรอบเนาะ ใช่ไหม
ครับ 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 ส่วนมากอยู่ตลาดมันจะเป็นคล้ายๆ ลูกกลมๆ นะ
ใช่ อันนี้จะเป็นลูกออกลูกขาว
อันนี้ขาว ไว้ง่าย เก็บโตก็ได้นี่
ใช่ไหม พูดถึงตอนนี้ก็ที่ปลูกไว้แปลงนู้นเยอะไหมลุงหลอด
ดินประมาณเกือบไร่นะ
ที่ปลูกแปลงนั้นนะเกือบไร่
ครับ
ถ้าขายได้โลละ 35 ถึง 40
โอ้ ก็ได้เงินหลายหมื่นอยู่
<laughs>
ปีใหม่อาจจะได้ขายอยู่ สวน
ปีใหม่ได้ขายมันวะ
ครับ เพราะว่ากำลังเป็นดอกแบบนี้แหละ กำลังเป็นดอก
โอ้ สวยสวย พูดถึงการเก็บผลผลิตยาวนานไหมมะเขือเรา
โอ้ย ขายได้เป็นปีเลยถ้ารักษาได้นะ
รักษาดูแลดี
รักษาดีๆ ได้
แล้วก็เก็บไปตลอด
เก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรารักษาใส่นะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ครับ
ฉีดยาไปเรื่อยๆ มันก็เป็นไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร มันจะป่งยอดออกมาเรื่อยๆ เนาะ
ผมว่าสายพันธุ์หยกขาวเนี่ยน่าจะไปทั่วประเทศแล้ว เฮาไทยตะโดนนะเนาะ
ทั่วประเทศแล้ว ขายหลายปี
แสดงว่าเขาก็ต้องเพาะพันธุ์ การเพาะการเก็บพันธุ์สายพันธุ์หยกขาวไว้ วิธีการเก็บของลุงหลอดเก็บยังไง
ก็มันแก่ใช่ไหม
แก่แล้วเราเอาทำยังไงต่อ
นี่ไง เริ่มจะเก็บได้แล้วเนี่ย เริ่มเหลืองแล้วนี่
ถ้าเหลืองนี่คือเราก็เก็บได้
เนี่ยอีก
แล้วไปทำยังไงเวลาเรา
เราก็ไปเอาเปลือกออกใช่ไหม
ครับ
ปาดเอาเปลือกออกแล้วก็ ใส่ภาชนะใส่กระแป๋งใส่อะไรก็ได้ไว้สักให้มันเน่า ให้มันเน่าก่อน
ตากแดดไว้
แล้วมันเน่าแล้วก็มาล้างให้สะอาดที่สุด
ครับ
ให้เหลือแต่เม็ด สะอาดที่สุดถ้าเก็บไม่รักษาไม่ดีๆทำไม่ได้ก็เชื้อราขึ้น
ก็คือเราต้องเก็บแล้วเราก็เอาไว้ได้นานไหม
นานก็คือ
แช่ตู้เย็นไหม
ไม่ใช่
เอาไว้ในอุณหภูมิปกติ
ครับ ผมจะไม่ใส่ตู้เย็นนะ
อ๋อบ่ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นบางคนว่าทำไมไม่ใส่ตู้เย็นไม่เคยใส่ แต่พอเก็บใส่ธรรมชาติใส่กระป๋องใส่อะไรไว้คือเราจะเปิดฝาไว้ให้อากาศระบาย
ครับครับอ๋อ
มันก็อยู่ได้ประมาณ 7-8 เดือน
นี่ปลูกเลยปีต่อปีช่วงไหนที่เราแนะนำปลูก
ปลูกได้ทุกฤดู
ปลูกได้ทุกตลอดปี
ครับตลอดปี
ฝนมาน้ำมานี่ก็ต้อง
คือหน้าฝนเรามีที่สูงเราก็ปลูกได้เนาะ
ครับ
ท่านมันชอบไว้ง่ายมันชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ
ไม่ชอบแฉะ
ครับ
แต่ชอบน้ำไอ้ชุ่มๆ
ครับ ของผมเห็นไหมตายหมดเลย
<laughs> น้ำเยอะวะ
น้ำเยอะฝนตกตลอดเป็นไร่ขาดทุนเลยขาดทุนเลยปีนี้นะ
ข้างเรียน น้ำมาแรงได้ปีเมื่อกี้นี่
ครับฝนหนัก
ฝนหนักปีที่แล้วก็ไม่ไหว
ขายได้เงินประมาณกี่พัน 2-3 พัน
น้ำมาเลยเรียบร้อยเลย
โอ้ยตกตลอด
เพราะว่าตอนนั้นมันที่ต่ำเนาะ
ครับพอเลยมันแฉะ
มะเขือครับหยกขาวนะครับลูกคนใครสนใจล่ะทำยังไง
ใครสนใจก็
แนะนำยังไง
ใครสนใจก็ติดต่อมา
เบอร์เดิม
เบอร์เดิม
ยายนวล
ยายนวลลุงหลอด
ลุงหลอด
เบอร์เดิม
ขายทั่วไทย
ขายทั่วประเทศ
ขีดละนะ500
ขีดละ550พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ
อ๋อเก็บเงินปลายทางแนะนำไหมมีแถมอะไรไหมเดี๋ยวนี้
มีก็เม็ดถั่วเม็ดถั่วแล้วก็ลูกบวบหอม
แถมไปด้วย
ครับถั่วพันธุ์เฮาดง
เฮาดงโอ้เฮาดงดก
เฮาดงดก
ผม
ลูกยาว
ลูกยาวผม
กินหวาน
ตอนนี้หมดแล้ว
ทำไมไม่เอากับยายนวล
เดี๋ยวไปเอามาเอาอยู่ตัวหยกขาวนั่น
ต้องการซื้อก็ได้พัน
ที่เป็นบวบหอมนี่หอมจริงไหม
หอมจริงครับรับประกัน
เดี๋ยวขอไปน้ำอยู่เดี๋ยวจะขอให้ฝากร้านไปไหม
อยู่นี้ก็มี
บ่อยู่ในอยู่นี่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออยู่จังโอเค
หอมหอม 100%
ครับครับครับอ๋อลุงหลอดก็คือสายพันธุ์นั้นเราเก็บไว้ครั้งต่อไป
ครับคือว่าเราเก็บไว้ขายนี่แหละ
เอาพูดถึงเรื่องการปลูกมะเขือหยกขาวของลุงหลอดปลูกมาแล้วเป็นไงบ้างผลผลิตการ
ผลผลิตก็ได้ดีอยู่ปลูกมะเขือนะผมว่าได้ดีกว่าหลายอย่างอยู่แต่เราก็อย่าลืมอย่างอื่นบ้างคือเหมือนผมนี่
ครับ
ปลูกผักไปบ้าง
ผักกาด
ผักกาด
กวางตุ้ง
กวางตุ้งกวางนี่แหละ
กวางตุ้งดอกแซมไป
แซมไป
มะเขือก็ปลูกไป
มะเขือก็ปลูกไป ปลูกหลายๆ สิ่งหลายอย่าง
สุดยอด
แต่ส่วนมากก็เน้นมะเขือนั่นแหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าผมทำพันธุ์เนาะ
ทำพันธุ์ขายทั่วไทย
ทำพันธุ์ขายทั่วไทย
สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจให้ลุงหลอด ขอบคุณหลายๆ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมา ดูสวนนู่น
ครับ ครับ
ดูผลผลิต สุดยอด สุดยอด เอา ประมาณ ปีเบิ่ง
ประมาณ
ช่วงไหน
ประมาณ
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ก็ได้
ได้ขายเนาะ
ครับ
เดือนธันวานี่แหละจะมา แต่เบิ่งหน่วยมันน่ะ สุดยอดครับ เนี่ยครับ พันธุ์หยกขาวครับพี่น้อง คักงามอีหลี เป็นกำลังใจให้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ หยกขาวงามอีหลี